ซักผ้าพี่น้อง พอดีปั๊บผ้าเลย
What?
สวัสดีจ้า ชาวเน็ตสุดสวยจ๋า มื้อนี้อ่อมจ้า อ่อม อ่อม อ่อมหมูจ้า อ่อมขาหมูนะคะ อือหือ ไปเลย อร่อย อร่อยด้วยกันนะจ๊ะ อือหือ อ่อม อือหือ แล้วชอบเห็ด ชอบผัก ซักผ้าพี่น้อง พอดีปั๊บผ้าเลย คุณชอบแบบ ให้เขาเพิ่มนะ อันนี้เห็ดหูหนูจ้ะ โอ้ย เห็ดหูหนูของมัก เออ ไม่กระดูกเนาะ แซ่บพี่น้อง อื้อหือ ทั้งกระดูก แซ่บ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าชอบหรือไม่ชอบ อยากให้เราทำเมนูอะไรบอกเราหน่อยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ